ครับพ่อแดงสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
ับ ครับผมเนาะ
ครับผม
ไปเอาเลขมาที่บ่ครับพ่อแดง
ครับผม
ปาดโต
ผมไปเที่ยวเมืองลาว
ไปเที่ยวลาว
ครับ
ครับ
อันผีกองกอยเพิ่นไปตั้งอยู่เทิงภูเพิ่นตัวอันน้อยๆนั่นดอกครับของบุกหัวหยองยาว
ตัวน้อยๆท้องปุ้งๆ
ครับ
ครับ
ผมยาวๆ
ผมยาวเลย
ครับ
ครับ
เพิ่นมาขอกินข้าวกินน้ำนี่ล่ะครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยให้อันนี้มาบัดผมก็เลยว่าอ่ะจังไดน้อกูคือจังว่าพ้อเพิ่นจังเทื่อแท้เกิดมากูฮอดแต่สิเห็นนี่นะว่าผีกองกอย
ครับ
เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ผมเห็น
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ไปกันเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็บอกผมไป
ครับ
เพิ่นก็เลยเอาฝ่ามือมาฟาดผม
ครับ
สี่เทื่อ
ฝ่ามือฟาดสี่เทื่อ
ครับบัดนี้ก็มาตัดเล็บให้ผมอันอีกสองนิ้ว
ครับผม ครับ
ตัดออกไปแต่บัดนี้ ตัดเล็บให้ออกให้ผมสองนิ้ว
ครับ
บัดนี้ก่อนสิเมื่อเพิ่นก็ยกมืออีกเก้านิ้ว
ครับ
บัดนี้ไปกันเด้อเพิ่นว่า
ครับ
บ่ไปมาเที่ยวเที่ยวเดียวนี่คือให้ดีเถอะน้อว่าผมก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ อืมอันนี้ไปนั่งเอาบ่ครับนี่
ครับ
ไปกันจักคนล่ะครับพ่อแดง
สี่คนครับ
ไปสี่คน
ครับ
ผีกองกอยนี่บ่ได้เว้าบอกเลขออกมาบ่
บ่ครับ
อืมมีแต่มือตบ
ครับ
อืมอาจสิเพิ่นสิให้ปริศนาก็ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมตบสี่เทื่อ
ครับ
ตัดเล็บให้สองเทื่อ
ครับ
ยกมือขึ้นเก้า
ยกมือขึ้นเก้านิ้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็สิเป็นสี่สองเก้าเท่านั้นแหล้วเนาะครับพ่อแดง
ครับผม
อืมครับยกมือมีสิบนิ้ว ยกขึ้นเก้าเหลือหนึ่งครับสองตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
อันเพิ่นก็ให้อันสิบเก้าครับ
สิบเก้า
ครับ
เพิ่นบอกออกมาเลยบ่หรือจังไดครับ
ตัวนี้เพิ่นก็ยกนิ้วหนึ่งครับ
ยกนิ้วหนึ่งขึ้นมาอีก
ครับบัดนี้ก็ยกอีกเก้านิ้ว
สองตัวนั่น
ครับ
โอ้ยกขึ้นมานิ้วหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ยกขึ้นเก้านิ้ว
ครับ
เลยใส่เป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับผม
ครับผมเอาลองเบิ่งกับพ่อแดงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าที่นี่ผีอยู่ทั้งผู้นี่เพิ่นบอกบ่เพิ่นบอกบ่
เพิ่น บ่ได้บอกครับ เพิ่นก็เฮ็ดซ้ำนี่ล่ะซ้ำเพิ่นเฮ็ดให้ผมนี่ล่ะ
อืมถ้าทำผีกองกอยนี่
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผีกองกอยบ่เพิ่นบอกเลยซั่นบ่ครับหรือจั่งใด
ครับ เพิ่นก็ก็ก้อยก้อยมาอีกแล้วผมก็แปลว่าผีกองกอยแล้วโลดเนาะ
อืม โอ้ฮ้องก๊อยๆๆๆมา
ครับ
อืมครับผมย้านบ่ล่ะครับ
โอ้ยขนหัวลุกแล้วผมเกิดมาผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
เห็นเป็นโตเลยบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
เห็นจะๆเลย
ครับ
โอ้
มาจนเดมือให้เพิ่นตัดนั่นล่ะครับ
จับตัดเลย
ตัดเล็บออกให้สองนิ้ว
อืม แล้วก็ตบอีก
ครับ
โอ้นี่เห็นชัดๆเลย
ครับผม
บ่ได้บ่ได้ถอดจิตคุยกัน
บ่ครับ
โอ้ยฟังลาวของแรงได้ครับพ่อแดง
ว่าตัวนี้ผมก็เชื่ออยู่แล้วครับ
เนาะ ครับผม
แต่มียิ่งแต่ตกน้ำเขาก็ยัง เราก็ยังสุดอันนี้ได้อยู่
แนวไหนครับมีตรงน้ำ
ผู้อันสาวนี่นะครับ ไปเล่นน้ำนะครับ
ครับ
ขึ้นจากน้ำบ่ได้
เป็นหยังล่ะ
อันขาลอย
โอ้ขาลอยครับ
ครับ ยันน้ำบ่ได้บาดนี้ก็เลยจมลงไปบาดนี้
อืม
ผู้ว่าเพิ่นกระโดดลงไปซอย
ครับ
อุ้มกันขึ้นมาจนได้
ตายบ่ล่ะ
บ่ครับ
โอ้ของแห้งเนาะ
ครับ
ครับครับเอาฟังเล่าวครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นผีกองกอยครับลองเบิ่งครับกับพ่อแดงเพราะว่าเพิ่นมีวิชาอาคมเป็นนักแสวงโชคบ่ได้เอาไปเอาปลาซาบ่ครับช่วงนี้
บ่ครับ
อืมบ่ได้ทำพิธีเอาเนาะ
ครับ
ครับผม ครับตัวเลขของพ่อแดงเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอเนาะครับ เอฟ ซี เนาะขอบคุณหลายๆครับพ่อแดงขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะพ่อแดงขอับคุณค่ะ
บ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อแดงค่ะท่านผู้ชม ขึ้นไปทั้งผู้อยู่เมืองลาวค่ะท่านผู้ชมผีกองกอยมาบอกเลขสี่สองเก้าแล้วก็หนึ่งเก้าสี่สองเก้าหนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อแดงนะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีสามดาวก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะแต่อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ